ป๊บนึงเหรอครับแป๊บนึงอีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าไม่ได้ร้องเพลงไม่เป็นไร
นายกลับวันไหนอะ
จ๋า
กลับวันไหน
กลับวันที่สิบสามครับ
จัน
กลับตอนกลางคืน
จันสิบสาม เอาไปนะพร้อมนะอ่ะ อนายขาวันนี้บินมาโดยเฉพาะเลย King Power Celebrate สิบเอ็ด
ครับผม
สิบเอ็ด
ครับผม
เป็นไงบ้างสำหรับกิจกรรม
ก็อย่างแรกเลยเป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ King Power ชวนมางานแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ทุกคนมาหาแล้วก็วันนี้ได้ร้องเพลงที่อยากร้องแล้วก็ได้เห็นว่าเขาแจกโค้ดเยอะๆแล้วก็ทุกคนได้รับกันไปเพียบเลยก็รู้สึกว่าดีใจครับ
สำหรับโปรโมชั่นนี้ครับความรู้สึกของนายเป็นไงบ้างกับ King Power สิบเอ็ด สิบเอ็ด
ผมรู้สึกว่า King Power ใจปล้ำมากเลยอะ
อ่า
แจกของเยอะมากๆแล้วก็เมื่อกี้ตอนเช้าผมมีเดินแบบเดินที่ King Power ก็ของเยอะมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นของที่ซื้อแบบซื้อเป็น luxury brand หรืออะไรต่างๆนานาหรือว่าของกินอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
ของกินข้างบนเยอะมากๆเลยครับ
ไปเดิน live กับ King Power มาแล้ว
ไม่ได้เดิน live แต่ว่าผมเดินแบบเดินเล่นแล้วแล้วก็ใช่
เดิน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 แล้ว เจอเจอแฟนแฟนคลับชาวจีนบ้างไหมฮะตอนเดิน
อย่าเพราะว่าผมผมมาตอนห้างก่อนเปิด
อ๋อ
ผมมา sound check แล้วผมก็เดิน
เจ๊อ่า เดินดูไปทั่วเลย
แอบแอบ
แต่เมื่อกี้คือบนเวทีก็ไปกิจกรรมกับแฟนแฟนคลับแบบ เต็มที่เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสมาเจอแฟนคลับบ่อยขนาดนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าการมาครั้งหนึ่งมาเจอพวกเขาก็อยากจะทำให้เต็มที่รู้สึกแบบอยากให้เขาแบกความสุขกลับบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่นายกลับมาทีไรแฟนคลับก็ต้อนรับอบอุ่นดีนะ
ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากเลยครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่สนับสนุนด้วยครับ
เมื่อกี้ fulfill ไหมฮะกับการที่แบบการกับเสียงตอบรับเสียงกรี๊ดของเขา
fulfill มากเลยครับเพราะว่าแฟนคลับเสียงดังกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆแล้วก็อาจจะเป็นเพราะมันเขาเรียกว่าอะไรมันเก็บเสียงด้วยมั้งแต่ว่าดีใจมากๆเลยครับที่ทุกคนสนับสนุน
เออ นี่มาในรอบกี่เดือนนะนายสำหรับการกลับมาบ้าน
นานอยู่เลยครับผมว่าน่าจะ อย่างต่ำเลยน่าจะสามสี่เดือน
อืม
ไหมอืม
อืม
ล่าสุดคือวันเกิด
ยังมีอีกเลย
รอบล่าสุดคือมางานอีกงานหนึ่งครับ
อ่าฮะ แต่งานวันนี้ทริปนี้ครั้งนี้คือมางานนี้งานเดียวโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับก็มางานครั้งนี้ที่เดียว
งั้นที่ฝากกิจกรรมของ King Power ก่อนสิบเอ็ด สิบเอ็ดก่อน
ได้ครับก็ฝากกิจกรรม สิบเอ็ด สิบเอ็ด ของ King Power ไว้ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเดินเล่นที่ห้างสรรพสินค้าที่รางน้ำที่นี่นะครับ King Power รางน้ำเพราะว่าที่นี่ของเยอะมากจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนสนับสนุน King Power เยอะๆเผื่อว่าครั้งหน้าเราจะได้มาเจอกันอีกเอ๊ะครับผม
อานายกลับมาบ้านครั้งนี้มีราวทริปอะไรบ้างไหมฮะ
อะไรนะครับ
มีราวทริปอะไรบ้างที่แบบอยากจะมาทำเป็นพิเศษในการกลับบ้านครั้งนี้
ผมอยากมากินอาหารไทยมากเลยครับ
จริงเหรอ
เพราะเพราะว่าผมรู้สึกว่าอาหารไทยเป็นอาหารที่ unique มากหมายถึงว่าแบบที่อื่นมันไม่ค่อยมีเหมือนอาหารบ้านเราพวกน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยปลาร้ามันไม่มีเนอะต่างประเทศมันไม่มีจริงๆแบบมันไม่เหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่า
เออ เออ
ประเทศไทยก็เด็ด
เออ จริงๆแล้วอยู่ทางโน้นอาหารไทยไม่ไม่ค่อยมีเหรอนี่นายหมายถึงอาหารจีน
เขาก็ทำอร่อยนะครับแต่ว่าที่นู่นด้วยความที่วัสดุหลายๆอย่างวัตถุดิบเองหรือว่าเครื่องปรุงเองอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ค่อยที่จะครบถ้วน
อ่าฮะ
อย่างนั้นมันก็จะแบบขาดนิดขาดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนไทยเนอะเราก็จะรู้ว่ามันขาดอะไร
อ่าฮะกลับมาในช่วงที่เป็นช่วง celebrate พอดีเหมือนกันช่วงปลายปีเป็นไงบ้างฮะกับการ
ใช่ครับก็ ก็กลับมาหาคุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่แต่ว่าจริงๆก็กลับมาแค่มาหา
เออฮะ
King Power แล้วก็เดี๋ยวไปหา คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เยี่ยมเพื่อนๆแล้วก็กลับแล้วครับ
อ่า เออเป็นรถทริปสั้นๆเองสามสี่วันเองช่วงนี้ที่กลับมา
ใช่ใช่ครับ
ทำไมทำไมกลับมาสั้นนักอะไร
เพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับไปที่จีนไปทำงานต่อ
อ่าฮะเจอคุณแม่คุณแม่ครั้งที่เป็นไหมฮะ
ก็เดี๋ยวเจอคุณแม่แล้วแต่ว่ายังไม่เจอคุณพ่อ
อ่าฮะ
ใช่เพราะเดี๋ยววันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้จะไปหาคุณพ่อเขาก็ดีใจมากๆเพราะว่า ปกติอยู่ที่จีนนะครับก็จะได้แค่เขาเรียกว่าอะไร
อ่า
FaceTime คุยกัน
เคยเคยเคยทำคุยกัน
มันก็เลยแบบไม่เหมือนแบบได้มากอดได้มาแบบกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
คิดถึงไหมฮะ
คิดถึงมากเลยครับ
จริงเหรอ จากรีบกลับไปจีนเพราะที่จีนมีงานค้างอยู่เยอะใช่ไหมนานๆช่วงนี้
ก็เดี๋ยวจะมีงานต่อแล้วก็ต้องต้องไปประชุมต่อครับเพราะว่า
อ่า
ปีหน้าก็จะมีโปรเจกต์ใดๆเยอะแยะเลยแล้วก็ยังจะต้องกลับไปทำอัลบั้มต่อด้วยครับ
คือทำทั้งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่จีนตอนนี้มีเยอะขนาดไหนครับโปรเจกต์ทั้งโปรเจกต์ทั้งซีรีส์ทั้งนู่นทั้งนี่
ก็มีเยอะครับก็ทุกวันก็ต้องมาประชุมแล้วก็
เออ
ต้องมาแบบมานั่ง create ว่าแบบอยากจะทำอะไรยังไงอยากจะ ให้แฟนคลับได้เข้าร่วมยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เยอะ
อย่างอย่างอย่างโปรเจกต์ที่แบบว่ามีแฟนคลับชาวไทยอาจจะมีโอกาสได้ติดตามบ้างไหม
เฮ้ย เราเรายังไม่นี่ก่อนดีกว่าเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามันแน่ๆแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาบอกกัน
อ่า
แต่แฟนคลับ
อ่า
ไม่อยากให้ความหวัง
ก็เรียกร้องเยอะนะ
เออแฟนคลับเรียก
ไง
ไทยอ่ะ
ร้องเยอะเออ
ไม่อยากให้ความหวัง
เออ แล้วอย่างโปรเจกต์ที่จะได้ติดตามเดี๋ยวนี้มีไหมที่จบไปแล้วที่ซีรีส์หรือว่าอะไรที่จบไปแล้วที่ถ่ายทำจบไปแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อก็ถ้าสมมติว่าติดตามได้แน่ๆคือช่วงนี้กำลังอัดเพลงแล้วครับแล้วก็กำลังจะปล่อยเพลงผมไม่นานเกินรอแล้วก็
เออ อืม
มีซีรีส์ที่อัดไปเรียกว่าจินชิวันหนิงครับเป็นเป็น
อ่า
period เหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวอืม
ใช่แต่ว่าอันนั้นจะยาวหน่อยเป็น period ที่ยาวหน่อย
อืม กี่ตอนท่าน
เป็นเป็นเป็นประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสี่สิบตอนครับ ใช่ถ้าเป็นซีรีส์
อืม
เราได้ใส่ชุดแบบชุดพีเรียดชุดจีน
ใหญ่นิดนึง
พี่เด็ดเธอจีนเลย
บ่อยมากเลยยังไงบ้าง
เขาบอกว่าเราเหมาะ เราก็แบบขอบคุณครับอย่างเงี้ย
จริงเหรอ อ่า
แล้วเราว่าเราเหมาะไหม
เรามองแล้วเรามองไป
เรามีความสุขแต่ว่าถ้าเหมาะไม่เหมาะต้องให้คนอื่นพูด
อ่า อ่า
เอ๊ะใช่ไหมอืม
แต่เราชอบไหมคะชอบไหมได้ใส่
ชอบครับเพราะว่าผมรู้สึกว่านอกจาก ร้องเพลงเต้นหรือว่า on stage แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับการแสดงก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วดังนั้นการที่ไม่ว่าจะอยู่ไทยหรืออยู่จีนเราได้แสดงก็เป็นโอกาสที่ดีเราก็เหมือนได้ตามความฝันตัวเองด้านหนึ่งด้วย
อืม อ่าฮะ ซีรีส์เรื่องนี้ประเทศไทยจะมีคนไทยจะมีโอกาสได้ดูไหม
คิดว่ามีโอกาสได้ดูครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งเนาะที่เราแบบบอกเห็นบ่อยมากเลยคือขึ้น
อืม
magazine
เออใช่
อ๋อ
ถ่ายบ่อยมากยังไง
เยอะมาก
ใช่
ซิ
ก็ ก็เป็นผลงานครับเออก็หวังว่า
เออ
หลายๆ magazine จะชื่นชอบแล้วก็เอ็นดู
เราฮอตอยู่นะที่นู่นอ่ะ
หรอแล้วที่นี่อ่ะ
คือคือที่ magazine เยอะมาก
แล้วที่นี่อ่ะ
ที่นี่ก็ฮอตอ๋อที่นี่ก็ฮอตไง
ที่นี่ก็ฮอตไงแฟนคลับก็เยอะ
เออ
อย่างน้อยเดือนละเล่มสองเล่มไหมครับ
อืม
ผมไม่ไม่ได้นับเลยอ่ะแต่ว่าเยอะ
ประสบการณ์การทำงานที่นู่นเป็นไงบ้างฮะนายตั้งแต่เราไปอยู่ไปทำงานมา
ก็ ถ้าเทียบกับผู้ใหญ่หรือว่า
อ่า
พี่รุ่นพี่อะเขาก็
รุ่นพี่
คงถือว่าน้อยอยู่แต่ว่าเราก็ได้เก็บประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆเราก็หวังว่าจะได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นเรื่อย
มันมีอุปสรรคปัญหาหรืออุปสรรคไหมในการที่เราเป็นเด็กไทยคนหนึ่งแล้วต้องมาทำงานที่โน่นอะไรอย่างเงี้ย
ๆผมไม่เรียกว่าเป็นปัญหาดีกว่าพี่ผมเรียกแค่ว่ามันคงเป็น อีกด่านหนึ่งที่เราต้องไปเจอเพราะว่าอย่างภาษาไทยมันก็มีคำที่เราไม่
อืม
get แบบคำยากๆอะไรอะครับ
เออใช่ถูกก็เพราะภาษาจีน
ใช่ผมก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกันเวลาเรียนภาษาอะไรอย่างเงี้ยครับแค่ใจมันสู้อะไรมันก็ไม่เป็นปัญหาครับพี่
เออ รูปแบบการทำงานเหมือนไหมระหว่างที่นู่นกับที่นี่ตั้งแต่นายได้สัมผัสมา
ผมว่าเหมือนนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่าประเทศจีนทุกคนมีความ
อืม
professional เป็นของตัวเอง
อ่าฮะ
อาจจะแค่สไตล์ไม่เหมือนกันหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของ fitting หรือว่าเขาเรียกว่าอะไร
อ่า
makeup อะไรเงี้ยอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่า
อ่าฮะ อ่า
ใครช้ากว่าเร็วกว่าหรือว่าใคร more professional กว่าอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเพราะเหมือน
นายไม่ได้มองว่าเป็นอุปสรรคเลยในการทำงานสำหรับนาย
ตอนไปแรกๆอาจจะรู้สึกว่ายากนิดนึงเพราะว่าการสื่อสารเรา express ออกไปได้ไม่หมดอะ
อ่า
ผมก็เลยรู้สึกว่าอ๋อตอนนั้นอาจจะรู้สึกว่า ยากนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ท้อ
ตอนนี้ professional แล้ว
<laughs> ได้เรียนรู้มากขึ้นนิดนึงแต่ว่าก็ยังไม่ professional ขนาดนั้นครับ
เราด้วยความที่เราอยู่มานานแล้วก็คือมีเริ่มมีงานเยอะที่นู่นเนาะเออนะตอนนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราโตมากขึ้นแค่ไหนจากที่ไปวันแรก
ครับ คงไม่สามารถพูดว่าได้ว่าโตขึ้นแค่ไหนแต่ผมรู้สึกว่าผมโตขึ้นจริงๆครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าความคิดหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเราต้องรับผิดชอบทีมเราเองด้วยเนาะเราก็อยากทำผลงานทุกชิ้นให้มันดีเพราะว่า เบื้องหลังอ่ะไม่มีใครรู้หรอกแต่ว่าเบื้องหน้าที่มันจะออกไปให้แฟนคลับเห็นหรือว่าสื่อทุกคนเห็นอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมแคร์มากๆแล้วผมก็จะอยาก แบบบางคนเขาอาจจะพูดว่าทำไมงานออกมาช้าจังเลยทำไมเพลงออกมาช้าจังเลยอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันมี value ของมันนะครับผมไม่อยากทำแบบลวกๆแล้วออกมาแล้วทุกคนก็แบบอ๋อฟังแล้วก็จบหรือว่าอ๋อดูแล้วก็จบอะไรเงี้ยแต่ผมอยากเป็น
อ่า
feel แบบฟังแล้วต้อง happy จริงๆแบบได้เห็นตัวตนของผมจริงๆหรือว่าการแสดงผมก็ไม่อยากจะแสดงลวกๆอะไรเงี้ยอยากจะแบบให้เวลากับมันจริงๆ
แสดงว่านายก็พัฒนาตัวเองมาตลอดเวลาในการทำงาน
เป็นคนก็ต้องพัฒนาตัวเองทุกวันครับ
เออ
เนาะ เป็นเรื่องปกติครับ
เออ
ไม่ do not stop to study
เออ
to learn
ที่
อย่าหยุดที่จะเรียนรู้
อ่าฮะตอนนี้มีกี่ซิงเกิลที่เราจะทำเร็วๆนี้อย่างเงี้ยเพลงงานเป็นที่ออกมา
จับ เกือบหลุดว้าเกือบหลุดเกือบหลุด
นี่ น่า น่าน่า
พูดแค่ว่าเป็น เป็นแบ่งออกครับแต่ว่าแต่ละรอบเป็นกี่เพลงกี่เพลงยังไม่บอกดีกว่า
อ่า อ่ะสุดท้ายมันจะปล่อยเป็นซิงเกิลเรื่อยๆเป็น
แล้วแต่สุดท้ายมันจะเป็นอัลบั้ม
อี พี อัลบั้มหรือเป็นอัลบั้มมันเต็มเลย
ก็จะเป็น เป็นอัลบั้มครับ
เป็นอัลบั้มเต็มเลยอ่า
อย่าเป็นแบบวู้เป็นอัลบั้มครับ
จะมีจะมีใส่เพลงไทยไปบ้างไหมหรือว่าจีนหมดเลย เพลง
พยายามอยู่
อ่า
พยายามอยู่พยายาม
แสดงว่าต้องคุยกับทีมงาน
แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะเป็นคนตัดสินใจนี่แหละครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าผมอยากที่จะทำมากๆเพลงไทย
อืม
แล้วเมื่อแบบเอ่อเมื่อผลงานออกไปแล้วเนอะจะมีโอกาสมาแบบโปรโมทที่
ครับ
เออ
ไทยด้วยหรือเปล่า
ผมว่าต้องมีแล้วแหละเพราะว่าปีนี้ด้วยความที่เราเพิ่งออกมาจากทีมเนาะ
เออ เออ
อินทวานครับ
อ่า
ผมก็เลยรู้สึกว่าเวลาหลายๆอย่างมันอาจจะค่อนข้างกระกระทันกระชั้นชิดนิดนึงภาษาไทยไปหมดแล้วกระชั้นชิดนิดนึงครับแต่ว่าปีหน้า
ชีเออเออ
อย่างที่บอกไปว่าเรามีประชุมหลายอย่างมากผมกับผู้จัดการที่จีนก็พยายามที่จะ
อ่า
เขาเรียกว่าอะไร plan ให้มันดีเราก็ไม่อยากให้ทุกอย่างมัน stuck เหมือนปีนี้อะครับก็แบบอยากที่จะให้ปีหน้าหลายๆอย่าง plan มันลงตัวแล้วก็ให้ทุกๆประเทศแฟนคลับทุกๆประเทศหลายๆที่ได้ มีมีโอกาส enjoy งานของนายมากขึ้นเนาะ
โอกาสที่จะกลับมาทำงานที่บ้านเราปีหน้าจะมีมากขึ้นไหมนาย
ผมว่าอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับแฟนๆ support แล้วล่ะครับ
อ่า
เนาะ
อย่างถ้าเกิดว่ามีซีรีส์มีละครทางนี้ติดต่อไปพร้อมรับไหมฮะ
ถ้าสมมติว่าทุกคนรู้สึกว่ามันเหมาะสมยังไงผมก็รับอยู่แล้วครับแต่ว่า
อืม อืม
มันมีเหตุผลหลายๆอย่างที่เหมาะสมไม่เหมาะสมอาจจะเป็นข้างบนหรือคนอื่นๆ
เออ
จะต้องตัดสินใจว่าเหมาะสมหรือเปล่า
อืม
แต่ถ้าแฟนๆที่เสียงกรี๊ดเมื่อกี้นี่คือแบบโอ้โห
เออ
ไม่เบานะคะ
เออ
ครับขอบคุณทุกคนมากครับ
ต้องมาแล้วนะ
เออ
ผมหวังว่าผมก็จะได้กลับมาครับมากินอาหารมาเจอทุกๆคน
เออ
แสดงว่าวันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทานอาหารไทยเลย
เมื่อวานกินไปแล้วครับ เยอะ
ยังไม่ยังไม่
เลยอ่ะ
กินอะไรมื้อแรกมื้อแรกที่มาว่า
ถูกใจ
กินมื้อเดียวเลยครับเยอะมาก
เรากินอะไร กินอะไรกินอะไรที่เป้าหมายแรกเลยที่มา
ไปกินแบบ ก็กินอาหารแบบอาหารแบบ ตามสั่งครับผมชอบกินอาหารตามสั่ง
ข้าวผัดกะเพราอย่างนั้นเหรอ
ผมชอบกินแบบติดติดดินมากๆเลยครับ
เหรอ
ใช่แบบ ผัดใดๆเอ่ย
เออ
กะเพรา
เอออะไรเงี้ยเออ
อะไรอย่างเงี้ยส้มตำใดๆแล้วก็แบบมีแบบทอดมันกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ต้มย
จะหอบลูกกลับไปทำที่นู่นบ้างไหมจะได้แบบ
เออ
ำยากนะ
คลายความอยากลงบ้างอะไรอย่างนี้
ยากนะแต่ก็ช่วงนี้ก็พยายามจะทำอยู่ครับเพราะว่า
อืม
เหมือนพยายามให้ mission ตัวเองใหม่ว่าแบบพยายามจะทุกอาทิตย์ทำเมนู
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติมีเวลาก็จะพยายามเรียนเมนูใหม่
อืม
อยากทำอะไรอ่ะอยากไปหัดทำอะไรดีที่นู่นง่าย
จริง
ๆก็อยากทำไปเรื่อยๆครับเป็น skill ติดตัว
ๆอ่า
อืม
แกงกะทิอะไรพวกนี้เลยไหม
โอ้ง่ายเหรอ
ง่าย
ง่ายเหรอต้องคั้นอะไรเต็มไปหมดเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันมีสำเร็จรูปไงนะ มันแบบสำเร็จรูปเออ
อ๋อ เดี๋ยวผมไปซื้อก่อนนะครับพี่
เออ
อยู่ที่กินเพราะว่าน่าจะมีครับ
เออใช่
ครับผม
ที่จริงบอลเราเป็นคนทำอาหารเองด้วยเหรออยู่ที่นู่นนะนาย
แต่ส่วนใหญ่จะทำเป็นอาหารคลีนครับแต่ว่าก็
อื ม
ก็อยากจะทำอาหารที่เป็นอาหารจริงๆที่ทุกคนกินกันนะครับเพราะว่าเวลากลับมาบ้านก็อยากจะแบบช่วยทำอาหารให้คุณแม่อะไรอย่างนี้แต่ว่าโอกาสไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็เลยไปเรียนทำที่นู่นดีกว่า
รักสุขภาพเนาะ เออ อ่า อ่า ปกติเราเป็นเวลาทานอาหารเรามีช่วงมีช่วงปล่อยฟรีมั้งไม่รู้ว่ายกเคร่งครัดกับดูไหมอาหารว่าจะต้องกินแบบ
คือ เมื่อวานก็ปล่อยฟรีเลยครับฟรีเบรกแตกเลยครับเมื่อวานเมื่อวานเบรกแตกไม่เหลือแล้วครับ
เออ เบรก
ให้รางวัลให้รางวัล
ของทอดของมันกินหมดแล้ว
ให้เรามาตัวเอง
ใช่
เออ
แล้วอย่างเดี๋ยวคริสต์มาสปีใหม่อย่างเงี้ยค่ะจะมีงานหรือว่าจะแบบพักผ่อนหรือจะไปเที่ยวหรือมี plan อะไรเอ่ย
ช่วงเดือนธันวามีงานมีโอกาสกลับมาอีกรอบหนึ่งครับ
อืม
แล้วก็ทุกคนก็น่าจะพอเดาได้ว่าเป็นงานอะไร
อืม
ใช่แล้วก็แต่ว่าช่วงคริสต์มาสยังไม่มั่นใจว่าจะได้กลับมาหรือเปล่าแต่ก็อยากกลับมา celebrate กับครอบครัวกับเพื่อน
อ่ะ
อ่ะให้นายฝากผลงานหน่อยเลยถ้าอย่างนั้นนะ
ฝาก ฝากถึงแฟนๆด้วยค่ะ
โอเคครับก็อย่างแรกเลยครับขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมาตลอดแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาหาแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่มารับฟังการแชร์ครั้งนี้ครับแล้วก็ ฝากติดตาม ซีรีส์ทุกเรื่องเลยครับไม่ว่าจะเคยดูแล้วหรือไม่เคยดูก็สามารถไปดูได้อีกแล้วก็ฝากติดตามซีรีส์ที่ยังไม่ได้ on เรียกว่าจินชิวาหนิงกับพั่วเฉียน อ่าซีรีส์ ปีที่สองครับก็จะมีสองเรื่องเป็นเป็น modern อันนึงเป็นเป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นคน modern
อ่า
ก็เป็นแบบเราอย่างเงี้ยครับแสดงปัจจุบันรอบ
อ่าอ่า ไม่ไม่ไม่ได้พีเรียด
เรื่องหนึ่งไม่ได้ period รอบหนึ่งแล้วก็มี
เออ
period อีกเรื่องหนึ่งครับก็ฝากติดตามแล้วก็ คิดว่าจะได้ออกเพลงเร็วๆนี้ก็ฝากทุกคนตั้งตารอด้วยครับแล้วก็ฝากสนับสนุนนานไปเรื่อยๆนะครับ
อ่า โอเคขอบคุณค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั่บ
ะ อ่ะอินเสิร์ตกันนายลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ
นะคะมองกล้องอันนี้หน่อยนะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ